หัวใจแทบหยุดเต้น พราวฟ้าเผยความแซ่บบิกินี่สองสไตล์ เผ็ดแบบต้องซู้ดปาก ดาราสาวสวยพราวฟ้ากรัญชิดา ออกมาอวดเซ็กซี่ขยี้ใจงานนี้สองแบบสองลุค ทำเอาหลายคนตะลึงหนักมากในความเซ็กซี่และดูดีของเธอ ไม่ได้ออกมาอวดเซ็กซี่ให้ได้เห็นบ่อยๆ สำหรับดาราสาวสวยพราวฟ้ากรัญชิดา ภรรยาของเสี่ยโบ๊ท แต่พอต้องออกมาอวดเซ็กซี่ทีนึงก็ทำเอาหลายคนอยู่ไม่เป็นสุขในความสวยและออร่าของเธอ ประกอบกับความเป๊ะปังของหุ่นของสาวพราวฟ้า ก็ทำให้หลายคนพากันโฟกัสและมองไม่หยุดพร้อมสอบถามเคล็ดลับกันเป็นแถวๆว่าเพราะอะไรทำไมเธอถึงสวยได้ขนาดนี้ ล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวพราวฟ้าได้เคลื่อนไหวด้วยการลงรูปของเธอตอนไปเที่ยวเกาะหลีเป๊ะที่จังหวัดสตูล ซึ่งเธอสวมใส่ชุดบิกินี่ตัวสวยอยู่สองแบบสองสไตล์ ซึ่งทั้งสองสไตล์นั้นสวยเด่นและออร่าจับมาก ยิ่งอยู่บนเรือนร่างของสาวพราวฟ้าแล้ว ก็บอกเลยว่าลงตัวและสวยเกินต้านของจริง ทำเอาข้อความที่มาเม้นนั้นเต็มไปด้วยอีโมติคอนหัวใจและคำชมหนักมากว่าเธอสวยเด่นสุดๆ ไม่อยากพูดอะไรเยอะให้รูปเล่าทุกอย่าง